กองทัพรัสเซียโจมตีเมืองคาคิฟ รวมทั้งโจมตีกรุงเคียฟยูเครน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอาคารสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหาย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2026 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 2 และ 3 กุมภาพันธ์ 2026 และในเช้าวันนี้ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าใส่พื้นที่จังหวัดคาคิฟ รวมทั้งใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าใส่พื้นที่กรุงเคียฟยูเครน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่าเซอร์คอนโจมตียูเครนด้วย ในพื้นที่ภูมิภาคเคียฟนั้นตามการรายงานได้ระบุว่ากองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีสถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าขนาด 750 กิโลวัตต์ และกองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าใส่ร้านค้า ในพื้นที่จังหวัดคาคิฟประเทศยูเครน ตลาดขายของในเขตสโลบอสกี้ได้รับความเสียหายหลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ทำการโจมตีบริเวณป้ายรถเมล์ส่งผลให้อาคารรวมทั้งหน้าต่างของร้านค้าที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหายและรถบรรทุก1คันก็ได้รับความเสียหายด้วยแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บ2รายหน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนรวมทั้งนักจิตวิทยาได้เดินทางเข้าประจำการในจุดเกิดเหตุเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวในขณะที่กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าใส่พื้นที่จังหวัดคาคิฟกองทัพรัสเซียได้มีการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าใส่จังหวัดดนิปรอเปตรอฟประเทศยูเครนรวมทั้งโจมตีเข้าใส่กรุงเคียฟตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่าอาคารสูงซึ่งเป็นตึกหลายชั้นและเป็นที่พักอาศัยได้รับความเสียหายจากการที่กองทัพรัสเซียทำการโจมตีอาคารในเขตกรุงเคียฟรวมทั้งสถาบันการศึกษาก็ถูกโจมตีด้วยกองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า CHP4 ในดนิปรอภูมิภาคเคียฟและโจมตีเข้าใส่พื้นที่ดนิปรอที่จังหวัดดนิปรอนั้นกองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพริตนิพรอฟสกาในภูมิภาคเคียฟกองทัพรัสเซียได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์และมิสไซล์เซอร์คอนและรุ่น X-22-23 นาลียาคิฟกาโจมตีเข้าใส่สถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าขนาด 750 กิโลวัตต์กองทัพรัสเซียยังคงเดินหน้าโจมตียูเครนต่อไป ทั้งการโจมตีทางอากาศและโจมตีระยะไกล ในพื้นที่หลายเมืองริมชายแดนยูเครนรัสเซียและพื้นที่ที่มีการสู้รบกัน ยังคงมีวัตถุระเบิดกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของยูเครนเร่งดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างภายในพื้นที่อาคารบ้านเรือน ตามสนามหญ้าและในทุ่งนาอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นภาพวัตถุระเบิดที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่จังหวัดซูมีประเทศยูเครน หน่วยเก็บกู้ระเบิดของยูเครนได้เร่งดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดเหล่านี้และนำไปทำลาย ทางการยูเครนได้แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ได้ทราบว่า ถ้ามีการเจอหรือว่าพบวัตถุระเบิดอย่าได้ไปสัมผัส แต่ว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำการเก็บกู้เพื่อความปลอดภัย การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ